3 วันนี้เป็น3วันแห่งความคุ้มค่าและมีคุณค่าจริงๆค่ะ3วันนี้ทำให้ดิฉันกล้าพูดมากขึ้น พูดได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ดิฉันขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสอง ที่ได้สอนวิธีการพูดและเทคนิคต่างๆ ดิฉันจะนำไปใช้ในชีวิตทุกๆด้าน และสุดท้ายดิฉันขอขอบคุณมิตรภาพดีๆ ของเพื่อนๆที่มีให้กันค่ะ
ตลอดระยะเวลา 3 วันที่ผมมาอบรมนะครับ จุดประสงค์ของผมก็คือการขจัดความประหม่าและความตื่นเต้นในการที่จะพูด ในที่ประชุมสาธารณะในสภานะครับ ผมไม่ผิดหวังเลยครับที่ได้มาประชุม The Best ครับ และต้องขอขอบคุณอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรมและอาจารย์อลิสา บัวแสงธรรมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ดิฉันมักจะถูกคนรอบๆข้างบอกว่าเป็นคนที่ดูมีความมั่นใจ เป็นสาวมั่น แต่ที่จริงแล้วทุกครั้งที่ต้องพูดต่อหน้าสาธารณชนหรือต้องขึ้นเวที มีความรู้สึกประหม่าและกังวลทุกครั้งค่ะ กังวลว่าจะทำได้ดีหรือเปล่า กังวลว่าเราจะพูดอะไรผิดหรือเปล่า รู้สึกเหมือนกำลังเล่นเกมต่อสู้ค่ะ กำลังต่อสู้กับความประหม่าซึ่งเป็นสัตว์ประหลาด แล้วบางทีก็รู้สึกเหมือน กำลังจะโดน kick out ใกล้จะแพ้ทุกทีแล้ว แต่ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านมากค่ะ ที่ช่วยกรุณา up level ให้ดิฉัน และก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ร่วมเดินทางด้วยกันมาตลอดทั้ง 3 วันนี้ ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ ร่วมสร้างเสียงหัวเราะและพูดคุยแลกเปลี่ยนกันค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะ จากนี้ไปขอให้ก้าวด้วยกันไปอย่างมีความสุขและเชื่อมั่นในตัวเองด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผม มีความประทับใจในสถาบันแห่งนี้นะครับ ที่สอนให้ ผมจากคนที่ไม่กล้าจะออกไป present หน้าห้อง หรือพูดต่อหน้าเพื่อน เยอะๆได้ ทำให้ผมมีความมั่นใจขึ้นและ มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ทั้งนี้ผมขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะครับ ที่มอบวิชาความรู้ให้กับผม และผมจะนำไปใช้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และปรับปรุงให้พัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปครับ
วันนี้ผมดีใจมากครับ ดีใจจริงๆครับ ที่ได้มาเจอเพื่อนๆทุกคน วันแรกที่มาเนี่ยผมมีอารมณ์เดียวเลยครับ ตื่นเต้น ขึ้นเวทีครั้งแรกผม เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะ ผมขาสั่นครับ สั่นมากๆครับ พอวันที่สองเนี่ยผมเริ่มคุ้นเคย แต่พอมาถึงวันนี้ ผมว่าผมตื่นเต้นน้อยลงมาก อีกความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือรู้สึกดีใจและประทับใจ ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านและเพื่อนๆทุกคน ผมขอขอบคุณท่านอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนที่เรามารวมกันเป็นรุ่นที่ 85 นะครับ
เรียนท่านอาจารย์ทั้งสอง ท่านประธาน สมาชิก และผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะคะ ที่ทำให้ดิฉันลบล้างความรู้สึกการเข้าคอร์สอบรมได้ เพราะว่าดิฉันเกลียดการเข้าคอร์สอบรมมากๆ เกลียดการ training มากๆ แต่ว่ามาอบรมมาเข้าคอร์สในครั้งนี้รู้สึกว่า มันได้ไปมากกว่าความรู้ที่จะมายืนพูดเหมือนได้พี่ได้น้องเพิ่มอีก 23 ท่าน ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ